สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หลังจากเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา มนตรีซีเกมของทุกประเทศในอาเซียนได้ร่วมหารือถึงกรณีที่เวียดนาม จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ระหว่างวันที่ 21 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคม 64 โดยก่อนหน้านี้ฝ่ายจัดการแข่งขันได้ขอนำข้อมูลกลับไปหารือกับรัฐบาลอีกครั้ง เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ยังรุนแรงในหลายประเทศย่านอาเซียน ทำให้มีแนวโน้มว่าจะไม่สามารถชิงชัยได้ตามกำหนดเดิม ทั้งนี้ในการหารือ เวียดนามได้ขอร้องต่อที่ประชุมว่า ได้พยายามขอการสนับสนุนจากรัฐบาลเวียดนามให้จัดตามกำหนดการเดิมแล้ว แต่ยอมรับว่ามีโอกาสเป็นไปได้ยาก และยังไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ จึงได้ขอเวลาอีก 2 สัปดาห์ เพื่อจะรอคำตอบจากรัฐบาลอีกครั้ง โดยจะประชุมครั้งหน้าในวันที่ 8 กรกฎาคม เพื่อขอคำตอบสุดท้ายว่าเวียดนามจะจัดซีเกมครั้งที่ 31 หรือไม่ ขณะที่สื่อเวียดนามระบุว่าชาติสมาชิกอาเซียน หากต้องการเลื่อนการแข่งขันไปปีหน้า น่าจะต้องชิงชัยประมาณเดือนเมษาหรือพฤษภาคม 2565 แต่ก็ต้องพิจารณาการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วย อย่างไรก็ตาม หากพิจารณาตามปฏิทินการแข่งขันในปีหน้าแล้ว ค่อนข้างหาช่วงเวลาแทรกได้ยาก เนื่องจากมีอีกหลายมหกรรมกีฬารออยู่ 4-5 รายการได้แก่ โอลิมปิกฤดูหนาวที่จีนในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 เอเชียนอินดอร์และมาเชียลอาร์ตเกมที่ประเทศไทยในเดือนมีนาคม 2565 กีฬาเครือจักรภพในเดือนกรกฎาคม เอเชียนเกมในปี 2022 ที่ประเทศจีนในเดือนกันยายน นอกจากนี้เอเชียนบีชเกมที่ประเทศจีนก็ยังรอกำหนดการแข่งขันใหม่ หลังจากมีการเลื่อนจากปีที่แล้ว และหากเลื่อนไปปลายปีหน้าก็จะใกล้กับกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาที่จะเป็นเจ้าภาพในช่วงกลางปี 2566 มากเกินไป ทางนี้สมาชิกอาเซียนหวังว่าเวียดนามจะตัดสินใจเกี่ยวกับกำหนดการแข่งขันได้โดยเร็ว หากมีการเลื่อนออกไปจะได้วางแผนเกี่ยวกับการเตรียมนักกีฬาทีมชาติต่อไป ในวัย 33 ปี ธีรศิลป์แดงดา ยังแสดงให้เห็นถึงคุณภาพที่ยอดเยี่ยม ล่าสุดขึ้นแท่นรองดาวยิงสูงสุดตลอดกาลนักเตะไทยในศึก ACL ธีรศิลป์แดงดากองหน้า BG ปทุม ขยับมารั้งอันดับ 2 ในฐานะนักเตะไทยที่ทำประตูในศึก AFC Champions League ได้มากที่สุดตลอดกาล หลังยิงคนเดียว 2 ประตู ในเกมประเดิมสนามรอบแบ่งกลุ่มที่ชนะคายา FC 4-1 ก่อนหน้านี้กองหน้าวัย 33 รั้งดาวยิงสูงสุดอันดับ 3 จากผลงาน 6 ประตู สมัยที่อยู่กับ SCG เมืองทอง เป็นรองธีราทรบุญมาทันที่ยิง 7 ประตู และนันทวัฒน์แทนโสภาที่ฝากผลงานไว้ 9 ประตู กระทั่งล่าสุดบวกเพิ่มอีก 2 ในเกมที่พบกับคาย่าทำให้ธีรศิลป์แซงธีราทรขึ้นมารั้งอันดับ 2 ในฐานะนักเตะไทยที่ทำประตูในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกของเอเชียได้มากที่สุดตลอดกาล ด้วยผลงาน 8 ประตู เป็นรองเพียงนันทวัฒน์เพียงประตูเดียวเท่านั้น นัดถัดไป BG ปทุมจะพบกับแชมป์เก่าอุนซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีก 2021 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 วันที่ 29 มิถุนายนนี้ที่ปทุมธานีสเตเดียมเวลา 17 นาฬิกา ศึก AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม G ที่มีทีมอย่าง BG ปทุมยูไนเต็ดจากไทย อุนซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ เวียดเทลจากเวียดนาม คาย่า FC จากฟิลิปปินส์ กลุ่มนี้ทำการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มณสนามลีโอสเตเดียม ระหว่างวันที่ 26 มิถุนาถึง 11 กรกฎาคม และนี่คือเรื่องราวของทีมคู่แข่ง BG ปทุมยูไนเต็ดอย่างเวียดเทล ยอดทีมจากวีลีกของเวียดนาม ที่จะฟาดแข่งกับ BG ปทุมยูไนเต็ดในวันที่ 2 กรกฎาคม ซึ่งในทีมนอกจากอุดมไปด้วยผู้เล่นทีมชาติเวียดนามชุดต่างๆแล้ว ยังมีนักเตะต่างชาติที่เคยค้าแข้งในเมืองไทยอีกหลายราย ยักษ์ใหญ่ของลีกเวียดนามทีมนี้ก่อตั้งทีมขึ้นมาในช่วง 1954 หรือ 66 ปีก่อน ชื่อเดิมส่งแข่งขันฟุตบอลเวียดนามในชื่อฮานอยเวียดเทล สโมสรแห่งนี้คือสโมสรที่ประสบความสำเร็จสูงสุดของลีกเวียดนาม คว้าแชมป์ฟุตบอลสูงสุดเวียดนามได้ถึง 19 ครั้ง บริหารงานโดยกลุ่มเวียดเทลกรุ๊ป เกียรติประวัติสโมสร คว้าแชมป์วีลีก 19 สมัย ทั้งดั้งเดิมและปัจจุบัน แชมป์วีลีก 2 2 สมัย ในปี 2007 และ 2018 ค่าเฉลี่ยอายุนักเตะ 25.6 ปี ผู้ฝึกสอน เวียดฮองตรวน กุนซือท้องถิ่นที่มีฝีมือในการทำทีม และความเข้าใจในการยกระดับทีมได้เป็นอย่างดี ร่วมงานกับเวียดเทลมาตั้งแต่ปี 2019 พร้อมพาทีมคว้าแชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมา อดีตเคยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่กับสโมสรไฮฟง ยุทธวิธีในการเล่นจะถนัดการเล่นในระบบ 4-3-3 นักเตะต่างชาติ จาอองเกอร์ อับดูมูมินอฟ อายุ 28 ปี กองกลางดีกรีทีมชาติอุซเบกิสถาน บูโนมาตอส 31 ปี กองกลางชาวบราซิล อดีตนักเตะพาลเมรัส เปโดรเปาโล อายุ 27 ปี กองกลางชาวบราซิล อดีตนักเตะคูเซโร ไคเก้ อายุ 27 ปี กองหน้าชาวบราซิล อดีตนักเตะยูเวนตุสบราซิล นักเตะท้องถิ่นที่น่าจับตา เหงียนตรองวานอายุ 32 ปี กองหลังดีกรีทีมชาติเวียดนาม บุยเทียนดวงอายุ 25 ปี กองหลังดีกรีทีมชาติเวียดนาม ผลงานในศึกถ้วย AFC Champions League เข้าร่วมการแข่งขันครั้งแรก ผลงานการพบกับสโมสรไทยในถ้วยเอเชียยังไม่เคยเจอกัน เวทเทลเป็นอีกหนึ่งทีมที่แข็งแกร่งในลีกของเวียดนาม มีผู้เล่นติดทีมชาติจำนวนมาก โดยในฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว 12 แมตช์ ชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 16 เสีย 9 รั้งอันดับ 2 ของตาราง มีเกมรับที่เหนียวแน่น เปโดร ปอโล ไคเก้ 2 ผู้เล่นแนวรุกบราซิล เคยผ่านการค้าแข้งในลีกไทยให้กับลำปางและเชียงใหม่มาแล้ว ปาร์คฮังซอ กุนซือชาวเกาหลีใต้ของทีมชาติเวียดนามยอมรับไม่อยากอยู่ร่วมสายกับทีมชาติเกาหลีใต้ซึ่งเป็นทีมบ้านเกิดของเจ้าตัว กุนซือชาวเกาหลีใต้เปิดเผยว่า นี่เป็นโอกาสอันมีค่าในการพิสูจน์ความสามารถของทีมเวียดนาม เพราะเราจะต้องเจอกับทีมที่แข็งแกร่งกว่า ผมไม่อยากหลีกเลี่ยงคู่ต่อสู้ แต่ถ้าผมเลือกทีมที่จะเลี่ยงได้ นั่นก็คือเกาหลีใต้ ทีมเกาหลีใต้ไม่เพียงแต่แข็งแกร่ง แต่ยังเป็นทีมบ้านเกิดของผม การเผชิญหน้ากับทีมบ้านเกิดของผมมันเครียดมาก อย่างไรก็ตาม ถ้าจะต้องเล่นกับทีมเกาหลีใต้ ผมจะทุ่มสุดตัว ผมจะทำให้ดีที่สุด เพราะผมเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติเวียดนาม พิธีจับฉลากจะมีขึ้นในวันที่ 1 กรกฎาคม เวียดนามจะอยู่ในโถ 6 กับทีมชาติเลบานอน ในขณะเดียวกัน เกาหลีใต้จะเป็นทีมที่อยู่ในโถ 2 กับทีมชาติออสเตรเลีย ทั้ง 12 ทีมจะถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มเพื่อทำการแข่งขัน ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง นำทัพฮองอัญญาลาย เปลี่ยนทัศนียภาพจากสนามฟุตบอลบุกเข้าป่า ในเมืองเปลกู ชมเด็กๆ ชอบวิ่งกันอย่างสดชื่นจริงๆ ขณะที่ 7 แข้งที่ไปรับใช้ทีมชาติเวียดนามยังต้องกักตัวและจะตามมาสมทบในภายหลัง ความเคลื่อนไหวของฮองอัญญาลายจ่าฝูงในศึกวีลีกเวียดนาม ภายใต้การกุมบังเหียนของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ที่อยู่ในช่วงของการเตรียมทีมเพื่อเตรียมลุยในเลก 2 ของลีกสูงสุดเวียดนาม ล่าสุดอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยวัย 47 ได้นำลูกทีมเปลี่ยนบรรยากาศมาลงฝึกซ้อมในป่าสนที่เมืองเปลกูอีกครั้ง โดยซิโก้ได้ให้ลูกทีมวิ่งรอบป่าสน ซึ่งนักเตะฮองอัญญาลายก็ต่างชื่นชอบทัศนียภาพที่เปลี่ยนไปด้วยบรรยากาศสดชื่น และวิวที่มีแต่ธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งนี้นักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติเวียดนามทั้ง 7 ลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2022 โซนเอเชียรอบ 2 ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็น วูวันทรัน เหงียนฟงฮุยซุย เหงียนตวนอัน เลืองซวนเชือง ตรานมินเวือง เหงียนวานตวนและเหงียนคองเฟือง ยังอยู่ในช่วงกักตัว และจะตามมาสมทบภายหลัง สำหรับฮองอัญญาลายลงสนามไปแล้ว 12 นัด มี 29 คะแนน ยังมีโปรแกรมการแข่งขันในส่วนของเลกแรกนัดตกค้างที่จะต้องพบกับทันกวางนิน หลังต้องเจอกับสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด -19 ที่กลับมาระบาดในช่วงต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมา ทำให้ลีกต้องหยุดพักการแข่งขันนั่นเอง